หื
จ่าคุณปู่ก่อนเร็วๆ
มาแล้วพี่น้อง
นี่เล่นอะไรเนี่ย
ทำไมไม่สู้จ่าคุณปู่ล่ะ นะ
คุณปู่ไปหาปู่เขาก็มา
มันเล่นอะไรมันติดมือนี่ ฮะ
เนี่ยคนเล่นน้ำดินน้ำมันเปียก
เออจะทำอะไร
ขี่มาเอาของฝากให้คุณปู่ไปแล้ว
จะมาหอดตาจ้ะ
โอ้โอเคอยู่
จะทำอะไร
จอด จอดสุดทาง
ทำคนละอัน ทำคนละอัน
ย่าไปใส่สมอง
พยายามปู นี่หลาน
พ่อดักปู่พระเจ้าเลี้ยงปู่จิวะ
โอ้ยปูว่าไงเป็นมันแดดหอดหลายตายไปน้ำไก่จะหมดหรอกโอ
โอ้
ยจะมาเสียเป้รียบไหล น้ำ
บ่ฮ้
<laughs>
ไม่ใหญ่
อนบ่พออยู่นี่บ่ฮ้อน
ปาดลงน้ำก็ได้ลวกหอดคน
มันฮ้อนหลายดิ
น้ำบ่กุ้งลงก็เต้นขึ้นไปเลยลงมาได้
ฮ้อน
เออ
ลงบ่กุ้ง
ถ้าพออยู่อีสานก็ตาย
แม่นบ่
มันฮ้อ
อีสานฮ้อนก็นี่ดิ
นคักอีหลี
ฮ้อนไปคิดว่าไอแดดมานี่
นั่งบ่ได้เลย
โอ้ย
เออ
ใจสิลบไปลบมันรถลมไปลบมัน
นี่มาเย็นหน่อยเป็นเนาะ
แช่น้ำ
อืม
เออนี่ไข่เย็นมันไข่เนี่ยมันเย็นมันร่มเหมือนน้ำแรงสิ อัน
ป้าตัวญี่ปุ่นนะ
รอที่เที่ยงเนี่ย
นี่เดี๋ยว คันพ่อไปอยู่อีสานนี่เว้ย
ตัว
สี่สิบห้าสี่สิบหกน่ะอยู่พุ่นน่ะ
อืม
ห้าสิบก็มีอย่างเที่ยน่ะ
ว้า
ฮ้อนค่ะ
<laughs>
อืม
เออ
เออจังแล้ว
อ่าไอติม
เพราะว่ามันฮ้อนไปคิดว่า เวลาลมมาจั่งซี้นี่มันแบบ แบบคือเฮานั่งฟิงไฟนี่
เออมันเอาอะไรกัน
แม่นต้องได้อยู่ลี่ในเรือน
โอ้ยลมมันเย็นอยู่กับลมมา
ครับอันนี้ใครอยู่อันนี้สามสิบกว่าหนึ่ง
มันก็ หดน้ำเรื่อยหดน้ำมือละสองเที่ยวเนาะ
ครับ
มันมาเท่านั้นมันใส่ไอติม
เอ
เลี้ยงไอติม
อ
เอาอ่ะ
อืม ที่เฮ็ดอีหยังกูนี่
ไอไอศกรีมไอศครีม
เฮ็ดไอติม ไอติมอะไรรสทุเรียน
มาวันนี้ไก่พระเจ้าหลายนะพ่อเนาะมันแพเนาะ
ได้ก็
ไก่พอขึ้นหลายขึ้นคักแท้บัดนี้
เอาไปเลี้ยงไหมแม่
บ่ อยู่บนของอยู่บนเขาก็เอาไปให้เขาเจ้า
เลี้ยง เอามาแม่เดียวก็อีดาว
ฮะ
อีดาวมาออกลูกชุดหนึ่งก็ได้ ที่ห้าตัววันลูกมันเป็นสาวออกมาอีกได้อะไรตัวสองตัวสามตัว
เออ
เต็มมึงจึง
เออ
มันสามสิบมั้งเคย
บ่มีผู้ใดเอาไปชนใส่ติ
เอาเอาไปต้นสองตัวคว้างเอาไป
เออ
แต่ตัวต้นบริต้นบริต้นได้ถาม
เอาข้องแล้วลงเป็นอะไรเรา
เออ
เลี้ยงกุ้งบ่
บ่คว้างก็เลี้ยงปูแล้วมันนั่งน้ำไหลมันเฮ็ดดีน้ำปูมันบ่ออกมัน
เออครับ
มันไปเล่นน้ำเล่าเนาะ
ล้อม มันนั่น
อืม
เอาอัน
อัน
มืออื่นไปเล่นน้ำเล่าบ่
ผ้านี่ล้อม หมดเลยควายเจ็ดบ่อ้ปูควายไป
โอ แล้วได้ลูกปู่มาใส่บ่
ซื้อเอาแล้วตัวละ
ซื้อเอาเนาะ
ลงทุนเป็นสองสามแสน
อ่า เอาพออันแล้ว
อันนี้แม่ใหญ่มีแต่บ่ใส่เอาได้เอามาลงระบาดเนี่ย
<laughs>
ไอติมครับ
อืมวันนี้ได้ปูพี่น้อง
แดดฮ้อนมันออกบาดเนี่ยมันมันโอ้โหมันตาย
<laughs> เออ
แต่พอได้กินเนี่ยมันบ่ใหญ่มันแค่ตัวแดงๆมันพอ
ครับ อยู่นี่ช่วงนี้เพิ่นเลี้ยงปูเด้อพี่น้อง เอาให้พ่อเลี้ยงกับหลานก่อนเอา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 เฮ็ดให้ปูกินดูดูเขาอันนี้แซ่บบ่
มัน ได้รถบ่
ของฝากซื้อมาให้นะ
โอ้มันก็สิแซ่บดี
เอา
อืม
ไป
หลาน ข้าวหลามจากเมืองจันทร์
แล้วไม่กันกี่มันก็รัก
เบา
บ่บ่ผมมาทางอันนี้เด้ ทางบุรีรัมย์เด้พ่อ แก้วพ่อยำได้อยู่หรอกเนาะ แก้วโคก
ได้ได้นิ่มๆอยู่บอกกินได้
อีเลียอีเลียออก
<laughs> เดี๋ยวอาหารทะเลจังเว้ากันไหมกินอันนี้ก่อนนั่นไก่เด้อสองตัวบักใหญ่ๆน่ะ
เอาไงมากมัน
เออไก่หมุนในจังสามใหญ่ๆมากินเด้อ
ใกล้จะมา
งาไปดักปูบอก
เออ
ใจรอบเดี๋ยวบัดพยายามนะเดี๋ยวว่าพยายามรอบ
เออมาใส่นอครับสวัสดีครับ
ค่ะ โอ้ยมาแต่พยายามปูพี่น้อง
ว้า
ยามปูให้หลานต้มนี่
ญาเลี้ยงปูเนาะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ ใหญ่เนาะบ่ไข่อันนี้โต
ใครมาเนี่ยเนี่ย โอ้ปูกระเทยเนาะเนี่ย
นั่น กระเท
คือจังไง
ย
ว้าญาเราเลี้ยงปูตอนพี่น้อง
ใครจะกินมัน
เว้ย
กินให้หลานหนึ่ง
มันแค่นี้
เออ
เป็นแน่นเด้อนี่แน่น ตัวแน่น
อืม
อันนี้สิเป็นตัวเมียไม่รู้มันจะ
มาน่ะก็ได้กินปูแล้วพี่น้องเอาบัดเนี่ย
มันดังไฟ
ไม่รู้ ไม่รู้มันจะไข่เปล่าตัวนี้
ล่างหนึ่งเนี่ย
หนึ่งบ่
เอ
เออล่างหนึ่ง
อผักอีเดีย
อืม
เอาปูกระเทยอันเบิ้งอันนี้ไข่หรือเปล่าดูก่อน
อืม มันทำไข่เปล่าแต่ปูกระเทยแล้วแน่นค่ะ
ไม่ไข่ไม่ไข่
อื
ไม่ไข่แต่ปูนิ่ม
มพี่น้องมึงดู ไม่ต้องอันนั้นเลยญาเราเลี้ยงไว้
อืม
อันนี้ญาเราเลี้ยงเด้อเราไม่ได้ซื้อมาเด้อพี่น้อง
เออบริซื้อบริอันนั้น
อื
ไปหาแล้วก็เลี้ยง
ม
แล้วออกไปร้าน
ไว้
ครับ
ค้าก่อนไปหาซื้อ
เออเอาเอาญาเดี๋ยวเดี๋ยวสุกันกิน
ไปหาซื้อพริกซื้อหยังก่อน
คุณของฝากกัน
หลานน้อย
อืมร้านซื้อมาให้มันนะปูเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจ้างแนวกินแซ่บๆว่าจะมาหาซื้อกันใหม่ อ่อนซ่อนทักกับปูญาเนี่ยนะว่าลงหนูพี่น้อง
วันนี้ก่อนที่พัดหนึ่ง
คือกระปูเราไหม
พัดปูเปียแก้ว
ลายเลยพี่น้องพี่อีกครั้งสองเห็นบ่ คือพอตอนเขาเลี้ยงได้กินน้ำมันเนาะ คือครับ จะเฮ็ดจังไดกินน้ำมันมัน
เอาให้หนึ่งเห็ดแก้วที่พูดนะเนาะ
อยู่นี่ยาแล้วเราไม่ได้อึดทั้งไก่ทั้งเป็ดโอ้ ถ้าเราบ่กล้าขาเรายันเราใจบุญ <laughs> ป้าพายเบิ่งบักฮุง บักฮุงเด้อพี่น้องวันนี้เบิ่งบักฮุงพี่น้องวันนี้ ม่วงกับพ่อบักม่วงมั้งเนี่ย มีคนกิน ม่วงก็เต็มต้น บักฮุงก็เต็มต้นมึงดูป้า ต้นทุเรียนก็ใหญ่เติบแล้ว บักฮุงมันจะสะอ่อนนะเงิน อันนี้พันธุ์ฮอลแลนด์นะมั้ยอ่ะ ไก่มันก็ได้ผมเป็นเบา ไก่ชนต้มแซ่บ <laughs> พี่น้องเห็ดสู้กันกินจะกินได้ยังสู้กันกินแล้วบัดนี้ ทั้งกระปูทั้งป่าก็ว่าไป อืม น้องเป็ดเรา อันนี้สวนบักทั่วบ่ย่าเนี่ย เอออุดมสมบูรณ์ พี่น้อง มะม่วงก็เต็มต้นพี่น้องเลย
นายกินบางแม่คลามไหมอ่ะ แซ่บอยู่แหละ <coughs> คอยกินหน่อยหนึ่งคอยก็ไอแล้วที่ตายแล้ว
ทางพุ่นเนาะ แต่งหน้าแต่งตาโอ้ยได้เครื่องสำอางยามาแต่งนะมัน <laughs>
ผักเนาะ
อืม ทางนี้ก็ดีตำบักหุ่ง เฮ็ดแนวกินสู่กันกิน แต่ว่าอยู่ระยองนี่กันที่ว่าอากาศก็ ดีก็อยู่ทางอีสานเฮาอยู่เด้พี่น้องมันบ่ฮ้อนจัดคัก ฮ้อนมันก็ฮ้อนพออยู่ได้นะ
ดูได้เลยแหละ
อืมเดี๋ยวค่อยเบิ่งจักองศาเด้อพี่น้อง พี่น้องคิดเบิ่งค่อยเช็คเบิ่งเมื่อกี้ใน Google นะ มุกดาหารน่ะสี่สิบองศา อยู่ระยองน่ะสามสิบสี่เด้
อืม
อ๋อแสดงว่าระยองนี่อากาศดีกว่าเอ เพราะว่ามันมีต้นไม้มีทะเลมีหยังก็สิว่าไปเนาะ ความร้อนมันคันยามหนาวก็บ่หนาวจัดเด้บัดนี้ คันอยู่อีสานคันหนาวก็หนาวจัดเด้บัดนี้อีสานเฮานี่ก็ได้
อืม
มีดีคนละอย่างผู้ใดมักหนาวอยู่อีสานพี่น้อง <laughs> อยู่นี่กันสิว่าร้อนก็บ่ร้อนครับพี่น้องสามสิบสี่องศาอีสานเฮาสี่สิบ
เบียนกับบ่เขามันต้อยหมก
มุกดาหารสี่สิบระยองสามสิบสี่เด้อพี่น้องเด้อ คือว่าแต่ละภาคมันก็ อากาศบ่คือกันคือว่าเนาะพี่น้องแต่ละภาคมันก็มีดีคนละอย่างนะแม่เนาะ มุกอีสานแล้วก็มีดี <laughs> ระยองก็มีดีดีคนละอย่าง เอาถ้าพอมาแล้วพี่น้องเลยฮะ
เอาไง เอานะเอานะมาเต็งอันนี้ดู
โอเคโอเคเอามาเบิ่งป่านะอีพ่อก่อน
ครับครับครับโอ้จบเป็นเฮ็ดยังมาวะนี่
อืม เออไปตื้อข้าวเดียวที่พ่อนี่ ซ้ำปิ้งพี่น้องไอ้ได้หีบวงใหญ่หนึ่ง
พอแล้วสำนักกับพอแล้วพอพอแล้ว
อื มพ่อละพ่อเนี่ยซ้ำอยากกินป่าเนาะยาเนาะ แล้วยางไปข้าวเดียวไหมอีพ่อไหม แล้วลงมุดจับเอาบาทเดียวได้มากหลายเมื่อกี้นี่ <laughs> แล้ววานนี้เอากับว่าลิ้นซื้อพี่น้อง
แล้วก็มาหัดประจันปานนันเลย
เออข้าวเดียวเอามีอีหลีเราเคยในท่อทักเจ้ามุดจับป่าได้อีหลีก็มีเด้ เออคนคนเก่งแบบ พิเศษนะของเพิ่นนะ เอาทานเนาะก็เป็นทานเอาเด้อพี่น้องไปเลย ก็มันชีนั่นเป็นทานเขาว่ามันเป็นน้ำมันเต่าน้อยเนี่ยมันมันบ่โล่งว่ะ เนาะ อืม เอากินง่าย ก็อย่าง
อืมอร่อย
เอาไหม ฮัลโหล เอาโทรหาใครกับโทร
เออ
ฮัลโหล พ่อเหรอ
ทำอะไรอยู่
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฮัลโหลทำอะไรอยู่ครับ
เล่นอยู่
เว้าเป็นแล้วพ่อแต่ว่าหังเว้าคำยาวขั้นได้ไหมอ่ะเว้าคำสั้นๆอืม
โอ้ยมันก็เป็นไปเรื่อยๆเนาะพัฒนาไปนั่นเนาะ
ปิ้งปลาได้พี่น้องเหมือนถ้าพ่อไปตึงมาเมื่อกี้เนี่ย
หิวเข่าวเนาะ
ปิ้งปลาด้วยกันกิน
หิวเข่าวแล้วบ่ ไก่ย่าเอาไก่ก็
แล้วว่า เรื่องหนึ่งปูต้มปู
ซับซับ แล้วไก่ตัวหนึ่ง อันอันอันนี้อันนี้ไก่ตัวอันหัวหัวมันนั่น
ปูก็อยากให้ ร้านเพิ่นกินกับปูแล้วไปหากับปูมาเมื่อกี้เนี่ย
มันเป็นตะโตเลยซับเลย
บ่ได้ไปหาน้ำคลองหรอกเราเลี้ยงเอาไหมเลี้ยงกับปู
บอกกินเนี่ยแซ่บแซ่บแล้วไก่
สี่
อย่าจะไปจะทีบเด้อลูกเด้อ
พริกพริกปิ้งปลาก่อนพี่น้องชูไหมอืม
ไม่เอา
มานายจะไปจะทีบเด้อย่านเด้อ
เออ
สุกไว้เดี๋ยวป่าเนี่ยเนาะ
เอาหนังท่าปาก
แล้วเอาสร้างนี่ใส่สักคนพี่น้อง
เอาลูกสติ๊ก
มันสุกทางใดทางหนึ่งเอานี่ของแท้
อ้าปากค่ะ
ปากเลย ปากเป็นตะกี้เดียดอีดีแหละเอาเช็ดออกนะ
เออ เป็นตะขี้เดียดแห้งอะไรเฮ็ดเมื่อยเมื่อยอยู่
นางเบิ่งนู่นน่ะนาง
เออ
เบิ่งนู่นลูก
เพิ่นท่านลิปสติกของยางาน กินน้ำแดง
เอาให้ปู่ว่าใครให้มัน
ไปไหน
ให้ปู่ไข่ให้ไป
มามีมา
ให้ยาลองซิมมึงดูเจ้าน่ะ
ไปกินแล้วก็ก็ไอ้
อืม
โอ้ย
ให้กันนะ
ให้ยาลองซิมเบิ่ง
ไก่เอียงสินี่
ไก่ย่างมันไก่หมู
มันสีง่ายยุ่นไหมอ่ะ
ง่าย
โอ้โห
เออมันบางเนาะ
เป็นกินนะวะ
<laughs>
บังคลามเถอะ
อะไรเนี่ย
เออเขาเฮ็ดไว้คนปอกง่ายเนาะ
โอ้
เออบอกง่าย
มันบางๆเขาเหลาออกจนบางแล้ว
มายังไงเนี่ย โดนเลยโดนเต็ม
เอาทางคนกับปิงป่าพี่น้อง
พี่น้อง
เอา
ๆเป็นรังผึ้งเลย
กัดรถเนี่ย <laughs>
อืม
หวานไหมอ่ะ
หวาน
พอดีกินเนาะ
อืมคือ
กินข้าวหลามกับมึง
เอ อ
บังคลามเดี๋ยว
ดังเนี่ย
เออ
กินข้าวหลามกับมึงข้างล่างเมื่อไหร่
<laughs>
อืม
อ้ามานากับหัว
มาลากับหัว
มานาหัวให้ยังลูก
เออ
ฮะ
ปูกัน
ข้าข้าได้กินข้างเทิงข้างล่างพอได้เบิ่งดี
ข้างล่างมากินน้ำยาไว้
<laughs>
มานากับต้นหัวมัน
ปูนี่ก็ตลกเป็นเหมือนกัน
เอาบางทีก็เน่ามันก็ลืมนะยาเราไม่ได้ คิดนี่ยัง
กินหน่อยครับกินหน่อยครับ
เพื่อนหยอกกับร้านไปน้องเอาพี่น้องเห็นแล้วกินสู้กันกินถ้ามันก็ตำบักหุ่งนะแม่เนาะ
<laughs> ทำงงอะไรจ้ะ
เออเอาความท้ายพี่น้องเมื่อเป็นธรรมชาติมันสิไปเลยเด้อ ธรรมชาติเอาโคกคือเสียงก็เป็นตะแตกจ้ะ
เรียกเรียก
เออ
เนี่ย
ก็ไม่สิแตกกันยาเอ้ย
เอาเป็ดกับไก่มาเป็นเดือนเนี่ย
แม่นบ่แม่นแหงละที
แห้งแล้ว
<laughs> ก็ว่าแล้วฟังเสียงมันดังแตกแตกมาแสดงว่ามันแหงแล้วเด้อนี่
เอามันกันเดือดใกล้ตัวมันบ่ไหลออก
ไม่ได้ซื้อให้ใหม่แล้วบ้านนอกมัน
เองข้างล่าง
รอบแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เออ
ไม่ได้ซื้อให้ใหม่แล้วบ้านนอก
เออมันฟังออกง่ายด้วยกันโคกกันเดี๋ยวได้ไปซื้อมาใหม่ มันกันเสียงมันมันเฝ้าแบบนี้เสียงว่ามันเริ่มแหงกันแล้วยาเนาะ
ใช่
อืม เอาพี่น้องเอามานี่ครับ
อืม
สวัสดีค่ะมาเด้อกินข้าวนะกันเด้อพี่น้องเด้อ
กินกินกินอะไรเนี่ย นี่
ความเสียใจ
มาเลยอามเด้อมาพ่อยังไงมา
มีกับข้าวหลายอย่างเด้อพี่น้อง
เดี๋ยวพ่อยังไงมา กินข้าวพ่อเจ้า
ไก่ย่างส้มตำหนึ่งปูปิ้งปลา
เออกินกินนี่มันกินกินอ่าง
อันนี้ก็คือปูนะคะต้มปูพี่น้องเอ้ยตำหูย่างปลา
กินอ่างกินอ่างเอฟซี นี่แหละ
โอ้อร่อยจังเลยปลาเนี่ย
จีนมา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 แซ่บๆด้วยกันเด้อ
อะไรเขากินดี ไม่ได้เฮียคน
ปลาอร่อยจังเลยค่ะ
อืมมามาทำยังมีทุกอย่าง
อันนี้รหัสมันเรียงกันยา
หนึ่งห้าโตศูนย์ห้าโต
ไป อ๋อ อืม เอา ไป
มึงหาตัวศูนย์หาตัว
ยังไม่รู้ เอ๊ะ
เป่าเป่าไปเหยียบยังน่ะ
อืม
เพียงเพียง
ตกตก
เอาเอาเนี่ย เอาวันนี้จังซียูพี่น้องเลย เอา
ดีใจ
มานะมาเที่ยวมา
อืม เดี๋ยวได้หยอกกับปูความหมายน่ะ
โอ้ไปยัง
หยอกหยอก
เป็ดที่แหบเลยเป็ดที่แหบเลยเป็ดที่แหบดีที่ยัง
เอาดิ
นั่งลงนั่งลง
เลยเนาะ
เอาเดี๋ยว
นั่งลงข้างๆปูอ่ะ
อืมข้างปูแล้วเออ
อืม
เออเอาเอา
อืม
สวัสดีครับ
เอาเก้าอี้นะมาตั้งมาวาง
เออ นี่ครับ
เก้าอี้นะมาวาง
อืม
เก้าอี้นะวางแท็บเล็ตน่ะนั่นมันสูงไป
กินไหมกับปูนี่
เออเออเออ
ปูซาไป
เออเอาได้นี่เออ
ใช่ไหม
เออ กินไปนี่กินกินกิน มาเสร็จ
เขาทำไงก็กิน
ฟัน
ยับเข้ามา
ฮะ
หนูบอกอ๋อ
ฟังอยู่
ผมเมียกินรถ
มีไข่ด้วยพ่อ
อืม
อืม
มาพูดอะไรมาคุยกันอะไร
พ่อบอกเขา
อื
ใคร
ม
อืมปู พี่น้องเอ้ย
อ่ะ ปาก
บ้านมันอ่ะ
ตัว
มันนะพ่อเอ้ย
มันแดดร้อนแล้วมัน
เอาน้ำปลาสิบใส่แล้วก็จ้ำมันตัว
บอกเลย
อืม
อืมปากกระแทบเลยนะ
มันงาเต็มกระดอง
มามา
มามาอ้วนมากินข้าว
อืม
นั่งนั่งก่อนนะ
เอามัน
อืมขอทั้งคนไหม
นี่นั่งข้างแม่ก็ได้
ใช่ที่อยู่
เออมาท้ายรถมาแกเสียมารถ
อืมดูดู
เออ
เสื้อเสื้อไปเสื้อไป
อืมหาเสื้อก่อน
เออได้เสียมาละ อันนี้คือลูกใต้แม่เลยครับใต้งาน
บุญเสีย
อืมอืม
อ่อนไร
ตำนี่บ่ฮ้อนบ่ฮ้อนแล้ว ไม่พอ บายมา
พ่อหวานเลยว่ะ
อืม
ชั่วโมงนาน
มุกดาหารจะเนี่ยสี่สิบองศา
ขอตรวจเด้อพี่น้องเด้อ ยี่สิบ
มันสามสิบตัวหรือวะ
สามสี่
อืม
สามสี่
บอก อะไรคือ
มัน
คือมวนอยู่
อย่าเฮ็ดจะปูอย่าเฮ็ดจะปู
คือมวนอยู่
พอเจ้าจะโอนมันมันสิกวนเจ้าจะมันกินข้าวเลย
บ่เขาเนี่ยแตก
ปลาตัวไม่ได้กินโดนน้ำตานิ้นเป็นมันกินสาหร่ายได้เนาะเป็นประจำมุดอินเนาะอันที่นี่เนาะไม่เอาเนาะ นี่นะ
ช่วยมันก็แม่น
ที่ว่าอืม ที่นี่บักให้เกิดปืนกับกลาง น้อยๆแน่ๆซ้ำนี่ขึ้นตายลองฟัง
โอ้ยแน่นดีให้
ขึ้นตายลองฟังอันนี้อันนี้
เอาปูไปทางคุณละ ใช่นะทาง
ฟังเพิ่งกำลังอยู่
สวัสดีสาวๆอีกทีหน่อย
ลูกชายคนโตคน
อืม เอาอ้วน
โอ้ เออ นางลูกหลานเลย
เอาน้ำให้พ่อแน่
มันมีป้าไว้แล้วบ่
น้ำให้เรา
บ่ ว่า เฮ็ด
อืม
เออ จาง
ผมเหมือนกันในกันผม บางทีก็จากหมดหมด กินแบบพี่กันได้จามเลย
แต่บอกฮู้มันเฮ็ดที่ว่า
ป้าขนาดไฟหน่อยแล้วบอกเออ ปิดกินหนูแล้ว
อ๋อใครนี่มันไม่เกียนนี่นะอ้วนไปเลย อืม
อยากเอาเป็ดไม่นำเด้อไอ้นั่น
ไก่เลยไปหนัง อืม
เอาเป็ดไม่นำเลยจะสองตัว จะคูหนึ่งไก่กับเอาเมียจะคูหนึ่งมันไม่เลี้ยง
โอ้ยบ้าปั๊บรถคนมีรถกระบะ
บ่ มันบ่ได้เลี้ยงบ่ช่วงนี้ผม
เดี๋ยวมันห้อนตาย
อืมมันนอนตาย
ยังว่า
มีไฟเท่าไรไป
แจกยากกันมันจะออกมาหมดเลยนี่แต่ออกมาหมดโฮมกันนี่เว้ย นี่จะผู้เบาถึงสิ่งเนี่ย
ทำดูใกล้ๆก็เอาเลยเนาะ
อืม
ไปเลี้ยงปล่อยเดินให้มันกว้าง
คันแม่นนั่น ข้างต้มกินไปน้ำเหมือนกันนั่น
ห้องยำได้นะ
โอ้ยยังยังไม่ท่าปีวันนี้
ลักนกได้มาก็ปล่อย
อืม
ระยะก็
ลักนกมาได้ก็ยัง
เบอร์
นี่แม่โก้โอ้ยบักโก้ก็ได้เนาะ
ปล่อย
ไป เอาไปข้างนอกก่อน จุกกระปุก แต่มันมันคือเรื่องที่ดำๆคือมันนี่
เนี่ยปัดคนตา
โอ้ยเนี่ยปัดกุตา
อืม
จะมาปัดปูมาแล้ว ตาที่ม่อนจะนั่งนู่นดีนั่ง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 มึงเก็บขี้หลายเอ้ย
อืม
มือ มือหนึ่ง
หูมันสดมันละหวานเนาะ
อืมหวาน
เรียน มา อันอัน ที่ เอาข้อของ เนี่ยจะดีมั้ยเอาข้อมาอยู่น้ำ
เนี่ยแล้ว
เห็นมั้ย